ค่ะ
ขอเรียนเชิญ
ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอติพรนินขำนะคะ กล่าวขอบคุณนะคะ
ค่ะก็ เป็นเสียงตามสายก็แล้วกันนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ปกครองนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับทางวัดใหม่ยายนุ้ยในวันนี้นะคะดิฉันในนามผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรโรงเรียนวัดใหม่ยายนุ้ยคณะกรรมการวัด ทุกท่านนะคะที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานในวันนี้นะคะโดยการนำทีมของท่านเจ้าอาวาสพระครูโสภิตบุญญาธรนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะและในวันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าทางวัดนะคะก็ได้จัดกิจกรรมอีกมากมายนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะในขณะนี้กำลังเดินทางกลับบ้านขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะแต่กิจกรรมต่อไปนี้ยังไม่จบนะคะเรายังมีการร้องเพลงการกุศลนะคะท่านใดนะคะที่ต้องการจะร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดใหม่ยายนุ้ยแจ้งความจำนงขอร้องเพลงได้นะคะเราก็ยังร่วมสนุกกันอยู่นะคะ